ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นย้ำว่าไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับจะไม่มีการชักชวนทำบุญหรือขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายกันเลยวันนี้เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่เสี่ยงทายแบบ random กันเช่นเคยนะครับการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ random นี้ผมก็จะอ้างอิงเนื้อหาคำทำนายตามตำราสากลนิยมผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะในบางหัวข้ออาจจะเป็นความเชื่อบ้างอะไรแบบนี้นะครับและปกติผมจะใช้ไพ่1สำรับถึง2สำรับในการเสี่ยงทายแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาซึ่งหัวข้อวันนี้ผมจะใช้เพียง1สำรับเท่านั้นนะครับโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยหัวข้อที่เราจะทำการเสี่ยงทายกันวันนี้เป็นหัวข้อสบายๆดูได้ทุกท่านก็คือ เขาคลั่งรักคุณหนักมาก น่าสนใจอีกนะวันนี้พลังงานวันนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมากใครหนอใครกันทำไมต้องมาคลั่งรักกัน แล้วจะมาบอกรักซึ่งหน้าหรือไม่หรือจะเป็นการแอบรักแอบชอบเดี๋ยวมาเสี่ยงทายกันนะครับ ให้ไพ่ทำนายกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน เขาคลั่งรักคุณมากวันนี้ คุณได้ไพ่ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า ใบแรกมาก็เด็กน้อยเลย คนอายุน้อยกว่าหรือเปล่ามีโอกาสเดี๋ยวมาขอใบขยายอีกสักหนึ่งใบที่ธาตุไฟก็เด่นนะครับแต่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศี มีแนวโน้มเป็นคนอายุน้อยกว่าใช่หรือไม่ใช่และเขาเป็นใครเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรคนที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้ โอ้โหมีโอกาสมากกว่า1หรือ2คนขึ้นไปอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ธาตุดินก็มาเมื่อกี้ธาตุไฟนี่ธาตุดินก็มา เด็กคนผู้ใหญ่คนหรือเปล่านะขอไพ่ขยายเพิ่มอีกสักใบสิครับ แหม คนอายุน้อย1คนรุ่นเดียวกัน1คนซะละมั้งถ้ามีผู้ใหญ่มานี่เฮเลยนะ3คนเลยนะดูสิ โอ้ The Lovers โอเคผู้ใหญ่ยังไม่ปรากฏยังปรากฏเด็กน้อยกับคนรุ่นเดียวกันนะครับผมมองว่าเป็น2พลังงานนะเด็กถือไม้เท้ากับอัศวินเหรียญเป็น2พลังงานมาอย่างละคนคนอายุน้อย1คนรุ่นราวคราวเดียวกัน1คนที่กำลังคลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้แล้วก็ได้ The Lovers เขาคลั่งรักคุณจริงๆ The Lovers ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าคุณเป็นที่รักของแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างหมายรวมถึงมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะครับย้ำว่าตามความเชื่อแต่ในทางตำราสากลความ The Lovers ออกมาก็ต้องทำนายว่า คุณเป็นที่รัก สามารถมีคนมารักมาชอบมากมาย รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณทั้งหลายตามความเชื่อดังกล่าวด้วย เอาเป็นว่าเราจะยังไม่พูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เอาเฉพาะสิ่งที่มองเห็นก่อนคือระดับบุคคล คนใกล้ชิดที่จะมาหลงรักคุณมาคลั่งรักคุณ มีโอกาสเป็นคนอายุน้อย1คน แล้วก็คนรุ่นราวคราวเดียวกัน1คนดังกล่าวมาดูเพิ่มเติมซิว่าจะมีใครมาเพิ่มอีกหรือไม่ หรือคนที่ปรากฏตัวออกมาเมื่อกี้เนี่ยเขาจะทำยังไงต่อไป โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands เอ้ยมีลุ้นนอกจากเขาจะคลั่งรักคุณมีโอกาสที่เขาจะเดินหน้าจีบคุณอย่างเปิดเผยนะครับ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครจะมากันกี่คนก็แล้วแต่คนที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้มีโอกาสเดินหน้าจีบคุณอย่างเปิดเผย หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าเขากลัวว่ามันจะรุ่มร่ามรบกวนคุณหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ถึงขั้นจีบคุณ แต่เขาอาจจะเริ่มเผยใจ แสดงทีท่าบางอย่างออกมา หรือเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น ชวนพูดชวนคุยมากขึ้น ชวนไปทานข้าวเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางคนที่ขี้อายเก็บกิริยาก็จะประหม่าเขินอายเวลาอยู่ต่อหน้าคุณแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์และแถมให้ใบนี้ ถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะ ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยแปดไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างชัดเจนไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพนะครับ อย่างแรกนะ อย่างแรกความรักความสัมพันธ์จะก้าวหน้า จะมีคนมารักมาชอบ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มไปในทางที่ดี มีคนคลั่งรักคุณอยู่ ไม่ว่าจะเงียบๆหรือต่อหน้าก็แล้วแต่ และอย่างที่สองคือชีวิตส่วนตัวคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าช่วงดวงดีอยากทำอะไรดีๆ รีบทำเลย โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ เขาคลั่งรักคุณมาก เขาคือใครมีแนวโน้มเป็นคนอายุน้อยหนึ่งคนรุ่นราวคราวเดียวหนึ่งคนดังกล่าวนะ เราจะพูดรวมๆกันไปเลยนะครับ เป็นพลังงานรวมนะครับ ดูได้ทุกท่านนะ แล้วก็The Empress เขาคลั่งรักคุณจริงๆแหมวันนี้ ดีงาม มีทั้ง Lovers ทั้ง Empress คุณดูดีมากในสายตาเขานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้ว แต่ตามพลังงานหน้าไพ่ผมทำนายตามหน้าไพ่คุณอาจจะนึกแย้งในใจว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้ดีงามอะไรมากมาย ฉันก็บุคคลธรรมดาคนหนึ่งอันนั้นคือคุณมองตัวเอง คุณเคยชินกับตัวเอง แต่ในสายตาคนอื่นเขามองคุณดีงามมากเลิศเลอ perfect มากประมาณนี้ มีโอกาสเรียกว่าทั้งรักทั้งชอบทั้งโหหลงเสน่ห์มหาศาล Empress นี่ไม่ธรรมดานะ Empress ในสายตาคนอื่นนี่คือคุณดูเป็นคนเพียบพร้อมดูมีเสน่ห์หลายคนมีความสามารถเฉพาะตัวบางอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะบันเทิงหรือแม้แต่ความฉลาดเฉลียวในทางวิชาการบางประเภทคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนอกจากนี้ยังฐานะดีด้วยและมีแนวโน้มที่อาจจะคุณจะฐานะดีกว่าเขานะไม่ว่าในทางปฏิบัติจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือไม่หรือฐานะพอๆกันก็แล้วแต่เราจะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายเพราะเรายืนยันความเป็น Empress คือคุณดูดีมากในสายตาเขานะครับคุณผู้หญิงที่ได้ใบนี้คุณมีโอกาสนะได้ยกระดับฐานะมีความสุขความเจริญมากขึ้นมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซนะมีฐานะสูงขึ้นมีเจอสายเปย์เข้ามาดูแลเป็นอย่างดีเจอคนสายเปย์ที่ฐานะดีพอๆกันเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้ชัดเจนมากว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับคบหาสุภาพสตรีเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีความโชคดีประมาณนี้เลยโอ้ไม่ธรรมดา แล้วก็ เขาคลั่งรักคุณมาก <laughs> โอ้โห10เหรียญ Ten of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่เหรียญเป็นไพ่การเงินก็จริงแต่เขามีความหมายด้านความสัมพันธ์อยู่ด้วยนะใบนี้เอาด้านความสัมพันธ์ก่อน10เหรียญนี่เป็นไพ่แต่งงานหรือไพ่ครองคู่ไพ่สร้างครอบครัวได้ด้วยไม่ธรรมดาใบนี้ถ้าคุณยังไม่มีใครถ้าคุณโสด 100% แปลว่าคนที่จะมาคลั่งรักคุณนั้นเขามาแบบรักจริงหวังแต่งคิดจะจริงจังด้วยแบบนี้กันเลยนะครับ10เหรียญไม่ธรรมดาว่ากันด้วยความสัมพันธ์10เหรียญคือการคบหาแบบจริงจังคิดลงหลักปักฐานคิดสร้างครอบครัวความดีงามไม่แพ้10ถ้วยเลย10เหรียญเนี่ยนะอันนี้คือในด้านความสัมพันธ์แต่ถ้าจะตีความไปด้านการเงินได้ไหมโชคลาภได้ไหมก็ได้เช่นกันใบนี้ในความหมายทางด้านการเงินโชคลาภแปลว่าตัวคุณจะมีการเงินที่ดีมีโชคลาภที่ดีซึ่งสอดคล้องกับ Empress เมื่อกี้นี้ Empress ไม่มียากจนนะครับร่ำรวยแน่นอนไม่ว่าฐานะของคุณตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเคยลำบากอยู่แปลว่าฐานะคุณจะดีขึ้นคุณจะมีทางออกคุณจะมีช่องทางดีๆพบทางสว่างแต่ถ้าคุณสุขสบายดีอยู่แล้วแปลว่าคุณจะมีความสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินโดยเสน่หาหรือทำงานได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองความสามารถการเสี่ยงโชคใดๆก็ได้แม้แต่ทรัพย์สินจากมรดกนะจากปู่ย่าตายายหรือจากผู้ใหญ่ที่ให้คุณโดยเสน่หาเมตตามหานิยมแบบนี้ก็ได้เช่นกันเรียกว่ามาจากทุกทิศทุกทาง10เหรียญคือความสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งทางการเงินถ้าตีเป็นการเงินนะครับแล้วการเงินแบบ10เหรียญนี่มั่นคงด้วยไม่ใช่ว่ารับมาจ่ายไปแล้วไม่เหลือเก็บ10เหรียญนี่คุณจะมีเงินเก็บได้ด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยการใช้จ่ายด้วยนะแต่ละท่านไม่เหมือนกันอันนี้เราไม่ว่ากันแล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็ เขาคลั่งรักคุณหนักมาก เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles จะมีการพบปะนะมีการพบปะอย่างน้อยที่สุดถ้าเขาไม่ได้มาหาคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าอย่างแรกก็คือถ้าคุณกับเขาอยู่ในสังคมเดียวกันก็จะมีการไปมาหาสู่ตามปกติหรือนัดเจอกันบ่อยขึ้น เขาจะอยากเจอคุณมากขึ้นนี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองคือนอกจากบุคคลที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้คุณจะมีสังคมที่กว้างออกไปจะมีคนเข้ามาชอบคุณเพิ่มจากเดิมอีกจากเดิมที่เราเปิดตอนแรกที่มีอย่างน้อย2คนที่ชอบคุณคลั่งรักคุณอยู่คุณอาจจะมีคนที่3 4 5 6 7 8เข้ามาคลั่งรักคุณเพิ่มช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะไม่ธรรมดาขออนุญาตย้ำเลยนะ Empress กับ Lovers เมื่อกี้โอ้โหทั้งความเพียบพร้อมทั้งความเสน่ห์แรงแถมมี3เหรียญสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นใครๆก็อยากเจอใครๆก็อยากมาหยิบยื่นความรักไมตรีให้แบบนี้มีโอกาสนะครับและแถมให้นะถ้าคุณทำงานทำการทำกิจการใดๆเกี่ยวกับการออกสื่ออยู่นะครับไม่ว่าจะค้าขายหรือทำอาชีพใดก็แล้วแต่ถ้าคุณได้ออกสื่อนะมีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นผู้ติดตามมากขึ้นขายดิบขายดีได้ลูกค้ามากขึ้นได้ด้วยย้ำเลยว่าสังคมคุณจะกว้างออกไปในแง่ของชีวิตส่วนตัวส่วนในแง่ของเรื่องความรักความสัมพันธ์จะมีคนมาชอบมากขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกอ้าวโอ้เนื้อหอม แม่สุดยอดโอ้ไม่ธรรมดา ฮอตนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ว้าวหนึ่งดาบ Ace of Swords ชัดเจนเลยว่าคนที่คลั่งรักคุณอยู่นี้จริงจังจริงใจคิดเข้ามาจริงจังด้วยดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็มี10เหรียญนะ10เหรียญความหนักแน่นมั่นคงในด้านความสัมพันธ์แล้วมี1ดาบด้วยคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณจีบคุณเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจนี่คือความหมายที่1และความหมายที่2แถมให้กับใบนี้ถ้าไม่มองเรื่องความสัมพันธ์ทำนายได้ว่าความตั้งใจมั่นมุ่งมั่นของคุณจะนำพาความเจริญมาสู่คุณเร็วๆนี้ ดีงามนะครับไปกันต่อโอ้สุดยอดวันนี้ พลังงานสวยๆ ไพ่สวยมากยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ โอ้โห ราชาไม้เท้าผู้ใหญ่มาแล้วโอ้ เราแซวไว้ตอนแรกว่ามีเด็กมีคนรุ่นเดียวกันเราจะมีผู้ใหญ่ไหมมีมาจนได้ เด็กถือไม้เท้า พลังงานที่1อัศวินเหรียญพลังงานที่2และราชาไม้เท้าพลังงานที่3เป็นไปได้ว่าจะมีคนคลั่งรักคุณอยู่อย่างน้อย3คนไม่ว่าจะเปิดเผยตัวตนหรือไม่อันนี้ทำนายไปตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้น้อมรับไว้ก่อนอย่างน้อยที่สุดคำว่าคลั่งรักคุณไม่ต้องกลัวบางทีเข้ามาชื่นชอบนิยมชมชอบคุณแบบนี้เขาอาจจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็มาส่งเสริมชีวิตกันได้ในระยะยาวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับน้อมรับไว้ก่อนเดี๋ยวการจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างไรค่อยว่ากันในอนาคตที่แน่ๆคุณเนื้อหอมมากช่วงนี้โอ้โห ยินดีด้วยนะแถมอีกอย่างกับลืม ราชาไม้เท้านี่ไม่ได้แปลว่าจะเข้ามาจีบอย่างเดียวนะ ความหมายที่1คืออาจจะมีผู้ใหญ่มาชอบคุณอะไรแบบนี้ และความหมายที่2ถ้าไม่ใช่เชิงชู้สาวไม่ใช่เชิงคู่รักคู่ครอง แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ทั้งในด้านการงานและการใช้ชีวิตส่วนตัว คุณเป็นลูกรักของเจ้านายแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะบางทีผู้ใหญ่อาจจะมาได้หลากหลายรูปแบบ เข้ามาจีบก็มี ไม่จีบก็มี มาสนับสนุนการงานก็มีอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางท่านโชคดีสองเด้งกว่านั้นคือ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาจีบและเข้ามาสนับสนุนการงานในคนเดียวกัน ถ้าคุณชอบถ้าคุณถูกชะตารับไว้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านนะครับ ประมาณนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ การเสี่ยงทายแบบนี้เป็นแค่มีโอกาสเกิดขึ้น แต่จะเป็นเหตุการณ์ของคุณสถานการณ์ของคุณหรือไม่ให้เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงนะครับ ดูดวงแบบไม่งมงายนะครับ โอเค แล้วก็ โอ้โห Judgment จะได้ลงเอยกับใครเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าใบนี้ออกมามีโอกาสลงเอยสูงมาก คุณเนื้อหอมมีคนจะจีบคุณหลายคนมีคนสนใจคุณหลายคนมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณมากกว่า1คน และเป็นไปได้ว่าหนึ่งในคนที่เข้ามาเนี่ยจะตรงสเปคคุณถูกใจคุณ บางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นคบหาใครบางคนอยู่ด้วยซ้ำณเวลานี้ถูกไม่ถูก ขณะที่ดูคลิปนี้ตอนนี้บางท่านยังไม่มีใครกำลังแค่ดูดูห่างๆเว้นระยะห่างกำลังดูทีท่ากันอยู่ แต่บางท่านบางคู่เริ่มต้นคบหากันแล้ว แปลว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแนวโน้มที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่บางท่านตกลงปลงใจคบหากันเย้าโยกย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแต่งงานแต่งการอะไรวางแผนแต่งงานเป็นไปได้นะครับ Judgment ออกมาในร่างความสัมพันธ์ไม่ธรรมดามีโอกาสสมหวังสูงมากเอามาดูกันต่อเลยนะ โอ้โห เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก แล้วพลังงานมันดีจริงๆ เราไม่ได้พูดโอเวอร์เกินความจริงทำนายไปตามหน้าไพ่เห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ ความคลั่งรักครั้งนี้ โอ้ย9เหรียญ Nine of Pentacles วันนี้มีทั้ง9เหรียญทั้ง10เหรียญ ถ้าทำนายในด้านความสัมพันธ์ทั้ง9เหรียญ10เหรียญออกมาคู่กันแบบนี้นะ คุณจะมีความสุขความเจริญอย่างมาก มีความหอมหวานในความสัมพันธ์ เรียกว่ารักใครชอบใครมีโอกาสสมหวัง นั่งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาก็มารักเองไม่ต้องไปดิ้นรนวิ่งตามใครให้เหนื่อยนะ คนจะถูกรักอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาก็รักเองแบบนี้ เรียกว่าใช้ชีวิตส่วนตัวคุณให้สุขสบายตามใจฝันได้เลย อยากทำอะไรทำได้เลย เดี๋ยวมีคนดีๆเข้ามาเองคุณไม่ต้องไขว่คว้า กรณีที่คุณสงสัยว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเราไปชอบใครอยู่มีโอกาสสมหวังไหมคำตอบแรกคือก็มีโอกาสสมหวังแต่ให้เผื่อใจไว้สักนิดนึงนะ เพราะบางทีมันก็มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ คนที่เราชอบอยู่เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าสืบดูให้ดี แต่ที่แน่ๆ คนมีเป็นล้านผมย้ำเสมอในโลกนี้ในประเทศนี้ที่เรายังไม่ได้เจออีกมากมายทั้งมิตรเก่ามิตรใหม่คนที่ยังไม่ได้เจอยังมีอีกมากมายคนมีเป็นล้าน สมมุติว่าพลาดจากคนนี้ไปยังมีคนดีๆ คนที่คู่ควรอีกมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เปิดหูเปิดตาเปิดใจกว้างๆ คุณมีโอกาสเจอมิตรใหม่ที่ดีนะครับ โอเค มาดูกันต่อเลย พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาเพื่ออะไรผมมองว่านะใบนี้เขาออกมาแนะนำว่าให้คุณใช้ชีวิตสงบสงบนะอยู่สงบสงบไม่ได้แปลว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พบผู้คนนะใบนี้ Hermit บางทีในบางบริบทมันคือการเก็บเนื้อเก็บตัวก็จริงแต่บริบทนี้ผมทำนายว่าให้คุณใช้ชีวิตตามปกติอย่าไปตื่นเต้นตามเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ต้องใจฟูจนล้นเกินไปแล้วก็ไม่ต้องใจแป้วจนเกินไปเรียกว่าเอาความพอดีเป็นหลักแบบนี้คุณเคยมีชีวิตส่วนตัวอย่างไรมาให้คงวิถีชีวิตเดิมไว้นะครับประมาณนี้มีเหตุการณ์ดีๆเข้ามาก็อย่าตื่นเต้นมากไปถ้ามีอะไรมาทำให้หวั่นไหวก็ไม่ต้องกลัวจนเกินไปแบบนี้รักษาทางสายกลางให้ดีโอเคประมาณนี้อ้อแล้วก็ The Hermit นี่ความเป็นราศีกันก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณฝั่งเขาหรือแม้แต่เดือนกันยายนก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้นะ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนที่มาคลั่งรักคุณนี้เขาจะ action อะไรต่อไปหรือไม่อย่างไรเอามาดูกันสิ โอ้ ย เป๊ะ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles นอกจากคุณจะมีความเป็น Empress จะถูกยกย่องถูกมองในแง่ดีแล้วตัวคุณเองจะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นโดยลำดับอีกด้วยนะย้ำว่าโดยลำดับเพราะการเสี่ยงทายผมย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเมื่อราชินีเหรียญปรากฏไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีโอกาสร่ำรวยร่ำรวยไม่ว่าจากสมบัติเก่าจากทรัพย์โดยเสน่หาจากมรดกหรือแม้แต่การขยันขันแข็งทำงาน ค้าขายก็ดีทำงานประจำก็เด่นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่มีดวงร่ำรวยแต่ย้ำนะย้ำว่าไม่ใช่รวยปุ๊บปั๊บหยิบได้ใบนี้รวยเลยไม่ใช่นะครับอันนั้นมันก็เกินจริงนะครับเราดูดวงเราไม่งมงายนะราชินีเหรียญคือมีโอกาสรวยดวงดีแล้วมีโอกาสร่ำรวยขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตรีบทำมาหากินจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เอาที่คุณถนัดนะมีโอกาสร่ำรวยได้และทำนายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่คลั่งรักคุณที่จะเข้ามาส่งเสริมให้คุณฐานะดียิ่งขึ้นมีโอกาสมาอุปถัมภ์คุณได้ด้วยนะครับอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ 100% แต่หมายความว่าเมื่อคุณตั้งใจทำงานทำการของคุณเต็มที่แล้วขาดเหลือสิ่งใดผู้อุปถัมภ์เขาจะมาเติมเต็มให้แบบนี้โอเคอีกสักใบนะอีกสักใบส่งท้าย คนที่คลั่งรักคุณอยู่ บทสรุปของความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีการจีบกันไหมลงเอยกันหรือไม่อย่างไรหรือจะดูกันไปก่อนหรือแม้แต่ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมขอส่งท้ายหนึ่งใบนะครับ โอ้โหอัศวินดาบจีบแน่นอนฟันธงนะ confirm อัศวินดาบ ไม่ว่าจะมีคนคลั่งรักคุณอยู่กี่คนก็แล้วแต่นะในด้านความสัมพันธ์ คนเหล่านั้นผมใช้คำว่าคนเหล่านั้นเพราะดูแล้วมีมากกว่าหนึ่งคนจะพยายามเข้ามาพิชิตใจคุณเข้ามาทำคะแนนจีบคุณตรงๆแน่นอนมาแน่อัศวินดาบไม่ว่าเขาหรือเธอเหล่านั้นจะเป็นใครเขาจะมาจีบคุณแน่ๆที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วพิจารณาให้ดีเลือกคนที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดแต่ละคนย่อมมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเลือกคนที่คุณคุยด้วยอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วจะดีนะครับแล้วก็แถมให้อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะอัศวินดาบนี่แปลได้ด้วยว่าความสุขความเจริญกำลังใกล้เข้ามาแล้วถ้าคุณคาดหวังสิ่งใดมีโอกาสได้เร็วๆนี้อ้าวว่ากันตามดวงชะตาและวาสนาแต่ละท่านนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญนะขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ